สวัสดีค่ะเกาะติดตลาดเช้านี้เซ็ตเปิดแดนลบลบลงมา 7.70 จุดยืนที่ 1404 จุดนะคะ ด้วยวอลุ่มการซื้อขายสำหรับในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ ประมาณสัก 4,000 ล้านบาท ส่วนตัวของทองคำนะคะ อยู่ที่ 1,950 เหรียญนะคะ อัปเดตเทรนด์ตลาดในช่วงสัปดาห์นี้กันต่อเนื่องนะคะ กับทางด้านของอาจารย์นิพนธ์กันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ก็แนวโน้มตลาดนะฮะยังเป็นไปตาม fund flow เหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
fund flow เนี่ยไม่ถึงว่าเงินที่ไหลเข้าตลาดนะฮะ ที่ชัดเจนก็คือต่างชาติยังขายอยู่นะฮะ นะครับประกอบกับราคาน้ำมันเนี่ยก็เป็นไปตามที่คาดแล้วนะครับ ว่าน้ำมันลงนะฮะ เงินต่างชาติก็ยังขายหุ้นน้ำมันอยู่นะครับ ที่เกี่ยวกับน้ำมันนะครับอย่าไปหลงนะครับว่าบริษัทน้ำมันบริษัทไหนกำไรดี แล้วมันจะต้องขึ้นไม่ใช่นะครับ เพราะมันเป็น stock gain มันไม่ได้เกิดจากกำไรจาก operation นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเงินไม่พอ นะครับ เงินไม่พอนะฮะ เงินในตลาดไม่พอนะครับแล้วหุ้นขึ้นมาโดยไม่มี volume หมายถึงว่าขึ้นมาไม่ได้สัดส่วนนะฮะ กับการที่เปอร์เซ็นต์การขึ้นของตลาดนะฮะ สมมติว่าหุ้นจะต้องขึ้นมา 5% ก็มีเงินเข้ามา 50,000 ล้านนะปรากฏว่าเข้ามาแค่
ค่ะ
20,000 อย่างเงี้ย มันก็ทำให้
ค่ะ
room ของการขึ้นมาแบบเร็วๆนะฮะ ของการยกราคาขึ้นมาเร็วๆ คือเป็นความเชื่อมั่น ที่เกิดจาก sentiment นะฮะ จากการที่เห็นตลาดขึ้นแล้วคนก็วิ่งเข้ามาซื้อหุ้นนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเก็งกำไร นะครับ เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเนี่ย ก็ต้องดูตามระบบนะครับ เหมือนเดิมนะฮะว่าก็คือหนึ่งต้องเล่นสั้นตราบใดถ้าเราไม่เห็นเงินเข้าเดือนพฤศจิกาหมวยจำได้ไหมครับ
ค่ะ
ต่อไปกุมภานะ
ค่ะกุมภาอีกสองกี่เดือน 4 เดือน3เดือนค่ะ
พฤศจิกาเลย เข้ามัน หรือบางครั้งอาจจะมีเข้าตอนต้นมกราก็ได้นะ ถ้าเกิดราคาน้ำมันมันลงไปแล้วตั้ง bottom ไปเลย แต่มันจะเกิดจากการที่ราคาน้ำมันลงแรงๆนะไปถึงว่าหลุด 67 เหรียญลงไปข้างล่างเนี่ย อันนั้นเนี่ยอาจจะเกิดในเดือนมกราได้ นะครับแต่ว่า
ค่ะ
เงินยังไม่ไหลๆเข้าบ้านเรานะฮะแล้วก็ทยอยออกทุกครั้งที่หุ้นขึ้นครับ อาจจะเข้ามาซื้อวันแล้วขายต่ออีก
ค่ะ
แต่เราอะ ยังไม่มีเงินอ่ะเราอาจจะมีโครงการและไปรัฐบาลให้ตั้ง LTF แต่เงินเข้ายังฮะ
ยังค่ะ
อยาก ให้ตั้งได้เงินก็ยังไม่เข้าใช่ไหม
อืม
มันจะเสร็จเร็วๆไหมก็ไม่น่าจะเสร็จเร็วๆนะฮะ 10,000 บาทละ เข้าไหม ก็ยัง ใช่ไหมฮะ ได้ข่าวว่ากุมภาไม่เข้า
ค่ะ
นะฮะ กุมภาไม่เข้าอันนี้เป็นกันยาแล้วนะ ฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังหุ้นขึ้นได้เนี่ยคือเงินจากต่างประเทศใช่ไหม อ่ะคราวนี้เงินจากต่างประเทศถามว่าเงินบาทเนี่ยถ้าเขาจะเข้าอ่ะเขาเข้าตอนเงินบาท37หรือจะเข้าตอน35
ค่ะ อืม
เขาเข้าตอน37ใช่ไหม
ค่ะให้มันมีแอป
เพราะฉะนั้นยิ่ง ลงไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะยิ่งไม่เข้า มันไม่ได้จูงใจให้เข้าไงแต่เขาเข้ามาตรงนี้ที่เงินบาท37เขาเข้ามาครับ แต่เขาเข้ามาทำอะไรฮะ
ค่ะ
เขาซื้อตราสารหนี้ฮะ ใช่ไหม แล้วมา35ถามว่าเขาจะเอาเข้าเหรอ ก็เขากำไรตรงนี้ไป 10% แล้วเนี่ย37กับ35เนี่ยกำไรเกือบ 10% แล้ว กำไรเงินบาท 10% เนี่ย 10% ไม่ถึงว่ากำไร 2,000% นะ มันเป็นฟิวเจอร์นะ ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า โอกาสที่เงินจะเข้ามันยาก นะครับ ถ้าเข้าเราต้องเห็นตั้งแต่ข้างบนนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาเดือน10เนี่ยวันที่4เดือน10เนี่ยเงินบาทเริ่มแข็งนะฮะหุ้นต้องขึ้นตั้งแต่เดือน10แต่หุ้นลงตลอดเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าในขณะที่เงินบาทแข็งนะหุ้นไม่ได้ขึ้นมันจะต้องเป็นไปด้วยกันก็คือพอเงินบาทเริ่มแข็งหุ้นต้องเริ่มขึ้นเลยนะฮะ ตั้งแต่วันที่10เนี่ยวันที่10เนี่ยเงินเข้ามาเยอะมากนะวันที่10วันที่10เดือน10อันนี้เดือน11แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเงินไม่เข้าแล้วหุ้นไม่ขึ้นนะฮะ นะครับก็แสดงว่าเงินไม่ได้เข้ามาซื้อหุ้นนะครับ เดี๋ยวก็ออกแล้วเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเดี๋ยวก็ออกอีกนะครับ ไม่เข้าแล้วออกด้วยนะครับเพราะคนที่เข้ามาซื้อตราสารนี้เนี่ยเขาก็จะต้องดูเหมือนกัน นะครับว่า ถ้าเกิดคนขายหุ้นเยอะๆแล้วเงินออกเนี่ย บาทมันก็อ่อนได้อะ ใช่ไหม เพราะนั้นเขาก็เข้าอะไรแบบสั้นๆแล้วของเราเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นแบบที่เห็นนะครับก็เล่นเก็งกำไรกันไป วันต่อวันนะฮะ นะครับ ก็เหมือนเดิมว่าอย่าซื้อเยอะหุ้นเด่นๆKCE HANA อันนี้โดนหมดแล้วนะ KCE ก็เด้งขึ้นไปที่ไฮเดิมแล้วก็เริ่มโดนขายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการจะเล่น หุ้นให้ชนะเนี่ยมันค่อนข้างยาก นะฮะ คือพอหุ้นขึ้นมาพอไม่ขึ้นปั๊บพอเห็นเงินไม่เข้าทุกคนก็ไปเอาหุ้นมา short เนี่ย เพราะฉะนั้นประเด็นของบ้านเราเนี่ยตลาดจะต้องนะฮะ ห้าม short sell ถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมยากนะเพราะห้าม short sell ปุ๊บธุรกรรมต่างๆในระบบ future ที่เราสร้างขึ้นมาใช่ไหม block trade
ค่ะ
DW มันหยุดหมดเลยนะ มันกลายเป็นว่าคุณต้องออก DW หรือทำ block trade ฝั่ง long ได้อย่างเดียวนะครับ ฝั่ง short ทำไม่ได้นะครับ ฝั่ง short ต้องยืมคุณมา short นะถ้าสั่งธุรกรรมเนี่ยไม่ถึงว่าเหมือนกับว่าคุณหยุดการเล่น future
ค่ะ
เลยอะในตลาดอะนะครับ มันเรื่องใหญ่ไหมฮะหมวยเรื่องใหญ่ไหมฮะ
ใหญ่ค่ะ
มันเรื่องใหญ่อ่ะแต่บางตลาดเนี่ยเขามี short sell ทุกตลาดส่วนใหญ่มี short sell แต่ไม่มี short sell ที่มาเกี่ยวเนื่องกับ DW หรือว่า block trade นึกออกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
มันก็จะไม่โดนหนักไงนึกออกไหมฮะ ของเราเนี่ยมันโดน
ค่ะ
เพราะว่าเวลาขึ้นก็ขึ้นได้ดีนะฮะมีเงิน10 บาทซื้อหุ้นได้100 บาทก็ทำ block trade ใช่ไหมฮะนะครับ มีเงินฝรั่งมาเติมมันก็ขึ้นได้ดีขึ้นได้แรง แต่เวลาถึงเวลาตอนนี้ทำไง เพราะนั้นตลาดหลักทรัพย์เองก็ไม่ใช่ง่ายนะ ที่จะมาประกาศเกาหลีว่าห้าม
ค่ะ
short sell
<laughs> ค่ะ
volume ตลาดจะหายหมดเลยนะ volume ตลาดเรามาทุกเราเห็นอยู่วันนี้มันมาจาก derivative นะ มาจาก future นะ
ค่ะ ค่ะ
ตลาดจะเหงาไปเลยแต่ว่าคุณจะเอาไหมนะครับ ถึงแม้คุณห้าม short sell แต่เงินไม่มาซื้อหุ้นเงินยังไม่เข้านะฮะ
ค่ะ
หุ้นมันก็ไม่ขึ้นนะ แม้คุณจะหยุด short sell มันก็จะขึ้นได้แบบชั่วคราวนะครับอ่ะเกาหลีทำไมขึ้นต่อได้
ค่ะ
คุณเห็นหุ้น tech ในอเมริกามันขึ้นไหมล่ะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่ไงเกาหลีเขาก็เป็น tech ไงเขาก็เป็นเบอร์2นะเบอร์2เบอร์3นะของโทรศัพท์ซัมซุงใช่ไหมแล้วซัมซุงก็ไม่ได้ขายโทรศัพท์อย่างเดียวแล้วนะฮะอ่ะก็เป็นไปตามนี้พี่ยังไม่ได้bullish นะครับ พี่ให้การ rebound ของเซ็ตรอบนี้อยู่ที่1,428มันขึ้นไป 1,431แล้วถ้าหลุด 1395ก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จบการนะฮะ
ค่ะก็ดูตัวเลขที่ 1395ยังไม่หลุดแล้วก็ยังเป็นตัวเลขเดิมอยู่นะคะสำหรับในรอบนี้นะคะเดี๋ยวมอนิเตอร์กันนะคะส่วนทองคำ
ยังไม่หลุดก็ยัง ใช่ ใช่ตัวเลขเดิมอยู่ นะครับแล้วเอาตัวเลข ไปใช้ทำอะไรได้บ้างก็คือนะครับ ก็คือ TFEX หลุดละ868จำได้ไหมฮะ หลุด 868ละอ่ะก็ตามสบายไปจะทำอะไรยังไง
ค่ะ
อย่าให้ตัดสินใจให้ก็ไหมครับ คุณต้องตัดสินใจอ่ะเพราะ stop loss มันอยู่ที่ 868 กลับไปลองใหม่ที่ 855 นะครับ โดยการลงของตลาดต้องไม่มีvolume มีหลายอย่าง มันจะบอกตัวเลขไม่ได้ มันมีเงื่อนไขของทางด้านแรงซื้อแรงขายนะครับเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณอาจจะ stop loss ไปบอกให้เอ้ยหลุด868ให้ขายของเราไม่ถึงตอนเย็นนะฮะปรากฏว่าตอนเย็นมันเด้งขึ้นไป 870 นะฮะ863คุณก็บ่นแล้วนะฮะมันก็จะทำอะไรก็ต้องไปทำกันเอง แต่ระบบบอกว่าแบบนี้ว่าเย็นนี้ถ้าปิดต่ำกว่า 868 การ rebound ก็น่าจะจบครับ ถ้าหลุด 855 ก็มีโอกาสทำ
ค่ะ
new low นะฮะทองคำนะฮะ ทองคำพี่เคยบอกแล้วใช่ไหมครับว่าระวังนะ นะระวังนะ ครับเชื่อใช่ไหมหุ้นขึ้นเพราะทองคำขึ้นเพราะสงครามใช่ไหม แล้วสงครามถ้ามันแรงๆเนี่ยแล้วมันจะขายทองลงมาเห็นไหมฮะมันขายจริงหรือเปล่า มันก็ขายจริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเล่นตราสารพวกนี้ถ้าคุณไปเอาข่าวสารเข้ามาเกี่ยวข้องนะก็จบอ่ะทองคำ stop loss ตรงไหนครับ1970คุณลองมาคุณต้องล็อก profit ไปละแล้วก็ นะฮะคุณต้องล็อกไปที่1970คุณจะมาจากข้างล่างคุณล็อกไปก่อนครับ แล้วหลังจากแถวนี้นะฮะแถวนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ใหม่แล้วสำหรับอีกระบบแล้วนะฮะก็คือ short ใหญ่ตรงเนี้ย คุณอาจจะลองมา100 contract นะแล้วก็ปิดไปแล้วนะครับจากตรงนี้ที่มันปิดไม่เกิน2006คุณก็ปิดไปแล้วนะฮะคุณสบายไปละคุณกำไรไป150เหรียญแล้ว60เหรียญ ตอนนี้คุณเล่นมา 100นะคุณก็มาเล่นตรงเนี้ยแค่10สัญญาพอ
ค่ะ
ไม่ใช่เหมือนบางคนบอกว่าตรงเนี้ยคุณกำไรมาเยอะแล้วคุณก็เพิ่มกันไปเลย4เท่าเดี๋ยวจะคอยดูมันจะชิบหายไปวอดไหม
ค่ะ
นะครับคือมันไม่ได้ฮะคุณต้องลดเลยเหลือสัก
อืม
10% แล้วก็เล่น swing trade ตามก่อนเพราะความไม่แน่นอนเกิดขึ้นแล้วว่าจะขึ้นหรือจะลงใช่ไหม
ค่ะ
การลงมาแถว25 week ส่วนใหญ่เด้งได้นะ ครับแล้วถ้าวันนี้นะฮะเป็นแบบนี้นะก็มีโอกาสเด้งได้นะครับเพราะนั้นการ
ค่ะ ค่ะ
long แถวนี้ก็เป็นการเสี่ยงเข้าไป long ในแนวรับสำคัญ
ค่ะ
stop loss ไว้แล้วกันนะครับ1940อะไรเงี้ยก็ต้องใส่ stop loss ไป นะครับอันนี้เป็นสเปซสปาแล้วนะครับแต่ใครจะ long ก็ต้องเสี่ยงเข้าไป long นะส่วนคนที่ short มาแล้ว ระบบเรามีคน short มานะครับ มีคน short มาตรง2006 2000นะฮะ อันนี้ก็ต้องใส่ stop loss ไว้ที่1992นะครับ หรือถ้าเป็นเทรดนะฮะ คือในเทคนิคแบบนี้มันบอกว่านะครับมันบอกว่ามันมีโอกาส rebound นะ
ค่ะ
เป็น rebound นะเป็น rebound ไปถึงว่ามันเหมือนจะชี้ว่าการขึ้นจบแล้ว การขึ้นเหมือนจะจบไว้แล้วเกิน 50% นะครับ แล้วมันมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปนะครับ1970การ rebound ชัดเจนก็คือต้องผ่านอะไรฮะ คือต้องผ่าน1960ก่อนนะถึงจะยืนยันการ rebound รอบนี้ที่จะขึ้นไป1970 1980 1990นะครับแต่เป็นการเล่นสั้นนะครับ
ค่ะ
ทองคำก็ประมาณนี้บิตคอยหน่อยแล้วกัน นะครับ บิตคอยนะครับ ท่าแบบนี้นะฮะ คุณดูว่ามันเป็นท่าแบบนี้มันขึ้นก็จริงฮะแต่มัน divergent เห็นไหมฮะเนี่ยมันขึ้นก็จริง เนี่ยแต่มัน divergent นะครับเพราะนั้นท่าแบบนี้ยังไงก็ไม่ใช่หลอกนะฮะมาดูใหม่นะครับ BTC นะครับ มันจะมีชาร์ตเขียนไว้ว่าเนี่ยมันใกล้เต็มทีละ 37,000 เห็นไหมฮะ เนี่ยเส้นขาวเนี่ย 37,700 นี่ 37,000 เมื่อคืนขึ้นไปนะ แต่มัน
ค่ะ
divergence ใน time frame day แล้วมันก็เริ่มเขต overbought ใน time frame week มันเร้าใจว่าเดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าจะไปแสนเหรียญ200,000เหรียญ300,000เหรียญนะ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าเราใช้ระบบทางเทคนิคก็คือว่าแถวนี้ห้าม long นะครับ ปิดหรือเปล่านะฮะปิดหรือเปล่าถ้าคุณจะเอาเยอะก็คือถ้าหลุดนะฮะ35,000นะฮะก็คือ จบรอบของการขึ้นรอบนี้ที่มาจาก 25,000นะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีการปรับฐานแบบจริงจังนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีใครรู้นะฮะแล้วก็อยู่ที่กลยุทธ์ว่าคุณจะต้องทำยังไงนะ เราจะเห็นว่าทุกอย่างมันก็หมวยมันผันผวนไปหมดไม่มีความแน่นอนอะไรเลยนะฮะ นะครับแน่นอนที่สุดก็คือว่าถ้าเราใช้ระบบ
ค่ะ
นะครับไม่ไปตีราคา นะครับของตราสารหรือสินค้าที่เราเข้าไปเล่นทุกชนิดโดยใช้ข่าวสารนะ
ค่ะ
ครับ คุณก็จะไม่ผิดพลาดนะ
ค่ะ
ครับ จะไม่ผิดพลาดแต่คุณไปเชื่อว่าสงครามเนี่ยมันจะทำให้ทองขึ้นไป 3,000 4,000 เลยเนี่ยนะครับราคาน้ำมันจะขึ้นไป150เหรียญจำได้ไหมครับไปย้อนดู YouTube ย้อน น้ำมันจะขึ้นไป150เพราะสงครามแล้วตอนนี้เป็นไงครับ กระแทกหน้าลงมาตามเส้นนี้เข้าเลย95เหรียญแล้วลงมาเหลือ75เหรียญแล้วเห็นไหมครับลงมา20เหรียญ นะครับคนพูดไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลยนะฮะคุณรู้ไหมครับว่าคุณลองน้ำมันไว้ที่95เหรียญแล้วลงมา75เหรียญเนี่ย
ค่ะ
คุณขาดทุนเท่าไหร่ ถ้าคุณเล่นฟิวเจอร์น้ำมันนะ
ค่ะ
20เท่า คุณขาดทุนแบบมโหฬารเลยเห็นไหมครับเพราะว่าคุณตีความว่าสงครามแล้วน้ำมันจะขึ้นไป150เหรียญ แล้วคุณจะตีความว่ายุโรปหนาวแล้ว น้ำมันจะขึ้นไป150เหรียญนะครับ เพราะนั้นอย่าตีความพวกนี้เป็นราคาเข้าใจไหมฮะ ตีความเป็นราคาไม่ได้เอามาเป็น
ค่ะ
sentiment ได้มันจะขึ้นแรงลงแรงอะไรเนี่ยได้แต่เอามาตีราคาไม่ได้นะครับ ดูเทคนิคเข้าไปโอเคครับ
ค่ะ โดยรวมประมาณนี้นะคะก็ยังคงเป็นตัวเลขที่อาจารย์นิพนธ์ให้ไว้แล้วเอาไว้มอนิเตอร์ปรับสถานการณ์กันต่อไปนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวเลขเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวเรามอนิเตอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นิพนธ์มากๆเลยนะคะสำหรับมุมมองกลยุทธ์ในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะภาพรวมตลาดโดยรวมประมาณนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตลาดหุ้นสามารถดูคลิปรายการย้อนหลังได้ทาง
ใช่ ครับสวัสดี
YouTube อีกหนึ่งช่องทางนะคะเดี๋ยวเอาหมุดมาปักไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ